สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการขัด ไฟนะครับ หรือจะเป็นโคมไฟนะครับของรถยนต์นะครับที่ เหลืองนะครับ ก็สามารถเช็ดได้ขัดได้นะครับ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็โคมไฟนะครับเขาเขาก็ ตอนนี้นะครับ ไม่ใสนะครับ เราสามารถใช้สิ่งนี้ได้นะครับ นี่ครับ สิ่งนั้นก็คือ เป็นโลชั่นกันยุงเรานะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่การทำนะครับ เราก็จะนำ โลชั่นกันยุงเรานะครับ บีบลงไปนะครับ นะครับ ก็บีบไปลักษณะนี้ครับ จากนั้นเราก็ใช้ผ้านะครับ ทำการขัดเลยนะครับ โคมไฟเราครับ จากที่ ขุ่นมัวนะครับ ก็ จะใส ขาวนะครับ ขึ้นทันตาเห็นนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ อย่าให้โดนสีรถนะครับ อย่าไปขัดตรงสีรถนะครับ เพราะว่า เขามีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ ขัดเฉพาะโคมไฟนะครับ ครับ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าโคมไฟเราครับใสขึ้นมากแล้วนะครับ จะเป็นของรถยนต์นะครับ โคมไฟเหลืองๆครับ สามารถใช้ โลชั่นกันยุงแบบนี้เลยนะครับ ง่ายนะครับ ขัดเลยนะครับ นี่ครับก็เห็นว่าโคมไฟเรานะครับ ใสขึ้นแล้วนะครับ ครับหรือจะเป็นโคมไฟหน้านะครับ นี่ครับ เมื่อเราขัดไปได้สักพักนะครับ เขาก็จะ ใสขึ้นนะครับ นี่ครับทั้งใสทั้งเงานะครับใหม่ นะครับเหมือน เราเพิ่งออกรถมาใหม่ๆครับคันนี้ก็น่าจะ ร่วม สิบห้า ปีได้นะครับสิบปีนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ